สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพวกผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนักเตะเพชรในตมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำในตำแหน่งปีกขวาสูงบอกเลยว่าจุดเด่นของนักเตะที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ก็คือจะเป็น speed ครับ speed ต้นยิ่งดีโคตรๆแล้วครับ speed ปลายโคตรดีนะครับ แล้วก็ balance โคตรจัด แล้วก็การเลี้ยงบอลการครองบอลถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นักเตะ คนนั้นก็คือคาซิซิโอซัมเมอร์วิลครับจากสโมสรลีดยูไนเต็ดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำแนวทางการอัพนะครับ สายที่เน้นไส้ในแล้วก็สาย auto เดี๋ยวจะเปรียบเทียบค่าพลังด้วยนะครับว่าระหว่างกด auto แล้วก็อัพแบบผมมันจะดียังไงนะครับ คลิปนี้ขอสัก สามร้อย ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นรูบายด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาซัมเมอร์วิลกัน กดไปที่ Contact ครับ กดเข้าไป Contact ครับ ไปที่ Standard Player List ครับ กดเข้ามา แล้วก็ไปที่ Filter ครับ Filter ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เลือกที่ Club Team ครับ กดเข้าไป ให้เลือกที่ทวีป ยุโรปครับ แล้วก็ไปที่ลีกอังกฤษดิวิชั่นสองครับกดเข้าไป แล้วก็สุดท้ายก็คือให้เลือกที่สโมสรลีดยูไนเต็ดครับ หรือลีด W เมื่อเลือกแล้วก็กด done ไปครับ แล้วก็มาเลือก Position ครับ Position ตรงนี้กดเข้าไป Position ตรงนี้นะครับ ให้เลือกที่ตำแหน่ง ปีกขวานะครับ หรือ RWF เมื่อเลือกแล้วก็กด done ไปครับ กด done ไปอีก ครั้งหนึ่งครับ ก็จะเห็นนักเตะของเราก็คือซัมเมอร์วิลราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน จี พี ครับ ไปดูสรรพคุณของซัมเมอร์วิลครับ ส่วนสูงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรครับ อายุในเกมณตอนนี้นะครับ อายุ ยี่สิบสอง ปี ถนัดเท้าขวาครับ โอเคนะครับ ไปดู playing style ของซัมเมอร์วิลครับ ซัมเมอร์วิลตัวนี้นะครับ ก็เป็น playing style Prolific Winger ถ้าใครชอบแบบปีกที่ถ่างออกมานะครับ ไม่ตัดเข้าในก็แนะนำสไตล์นี้ครับ โคตรจัดเลยครับ แล้วก็สามารถเล่นได้ถึง สี่ ตำแหน่งด้วยกันครับ ก็คือตำแหน่งปีกขวาซ้ายสูง แล้วก็ปีกขวาซ้ายต่ำ เป็นนักเตะที่เป็นอะไรชั้นดีแน่นอนครับ นักเตะคนนี้ โอเคนะครับ ไปดู overall rating เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ครับ นี่ ไปดูจุดเด่นของเขาครับ นี่ speed ครับ เริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบสอง Acceleration ครับ แปดสิบสี่ ครับ balance เจ็ดสิบห้า แล้วก็การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดอยู่ในเกณฑ์ สอง เต็ม สี่ นะครับ ไปดู skill ของซัมเมอร์วิวครับ ก็จะมี skill สับขาหลอกครับ Schizophrenic Marseille Turn ครับ Cut Behind and Turn Scout Move แล้วก็ skill เรียกฟาวครับ Gamesmanship นั่นเอง เมื่ออยากได้ ซัมเมอร์ยูนะครับ ก็กดสายไปราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน จี พี นะครับ บอกเลยว่าเป็นนักเตะ สาม ดาวที่ต้องเอาเข้า ทีมเพชรในตมของเราครับ เผื่อใครที่เบื่อ นักเตะที่เข้าพลังสูงๆแนะนำเลยครับ มาทำ full เพชรในตมแบบผมได้ เขียนครับ แก้เบื่อกันไปครับ เผื่อเบื่อพวก epic ค่าพลังสูงๆก็แนะนำนะครับ โอเค มาแทน ไอ้ดิบเบอรี่ก่อน ไปในไปอัพนะครับ เดี๋ยวจะลองไปอัพสมยูดูนะครับ ถ้าใครไม่มีการ์ดอัพเลเวลอันนี้ผมจะแนะนำทุกคลิปเลย อันนี้ผมได้ทำคลิปสอนการปล่อยเวลในโหมด My League ไว้แล้วนะครับ ก็เข้าไปชมในช่องกันได้ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ ก็แนะนำแบบละเอียดเลย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งครับที่ผมจะแนะนำก็คือการโอนเลเวลจากนักเตะที่หมดสัญญา อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่สร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับ หรือคนที่ขาดแคลน การ์ดอัพเลเวลนะครับ ก็ถ้าใครอยากโอนเวลก็กดไปที่ Legacy Transfer ครับ อันนี้ผมจะแนะนำมือใหม่ไปด้วย แล้วก็เรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ คนที่เรียนมานานแล้วก็ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนั่นเอง โอเค เราก็เอาไอ้พวกที่กากบาทพวกนี้นะครับ นักเตะที่เป็นกากบาทพวกนี้ก็คือเป็นนักเตะที่หมดสัญญาณเอง โอเค สมมติว่าผมจะเอาไอ้ตัวนี้ก็แล้วกัน ก็กดไปที่ตัวนักเตะที่เราจะย่อยนะครับ แล้วก็ไปที่ confirm โอเค แล้วก็ไปที่ transfer ครับ ราคาก็ ไม่เท่าไหร่ครับ เออ ถ้าสมมติว่าไม่เต็มนะครับ ถ้าสมมติว่าไม่เต็มเราก็มาที่ เลเวลที่หนึ่งครับ อ่า แล้วก็ใช้การ์ดอัพเวลไปครับ เออ มันก็จะไม่เปลืองมากครับ เห็นไหมครับ ก็จะไม่เปลืองมากนะครับ สมมติวิวเลเวลอยู่ที่ สี่สิบห้า เลยทีเดียวครับ ก็กด proceed ไป แล้วก็ proceed ไป เพราะว่านักเตะพวก สาม ดาว หรือแบบ พวกนี้นะครับ มันจะเลเวลสูงทำให้มันจะเปลืองการ์ดอัพเลเวลนั่นเองนะครับ ถ้าอัพเลเวลตันแล้วนะครับ ก็จะได้แต้ม Position Point มา แปดสิบแปด แต้มนะครับ โอเค กด ปิดไปที่ Player Position ครับ ไปดู วิธีการอัพ auto นะครับนี่ถ้าอัพ auto นะครับ ก็ Overall Rating อยู่ที่ แปดสิบเก้า ถ้ารวม boost จะเป็น เก้าสิบสอง แต่ผมไม่ชอบครับ นี่นะครับ มันมี Passing สี่ แต้ม แต่ค่าพลัง Passing มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะลดนะครับ ลดอันนี้นี่ ให้หมดเลยครับ เพราะว่ามันไม่ใช่จุดเด่นของ ซัมเมอร์วิวอยู่แล้ว เราไปเพิ่มจุดเด่นของเขาไปเลยนะครับ ก็ไปเพิ่ม Dexterity นะครับนี่เป็น สิบสาม แต้ม เขียนครับ ก็ให้อัพ Shooting นะครับ สี่ Dribbling ตรงนี้นะครับ เป็น สิบสี่ ครับอ่า Dexterity สิบสาม ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ lower body strength นะครับ สิบสอง อันนี้จะอัพแบบผม สี่ สิบสี่ สิบสาม สิบสอง อันนี้จะเพิ่ม speed ต้นและ balance เพิ่มขึ้นครับ แต่ถ้า auto อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนที่อัพ auto ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่อัพ auto นะครับ ก็ประมาณนี้ เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบสาม แปดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด finishing เจ็ดสิบเอ็ด speed ต้นนะครับ อันนี้ผมไปเพิ่มเพิ่ม speed ต้นแล้วก็ balance นะครับ speed ต้น เก้าสิบสี่ acceleration เก้าสิบหกอ่า balance แปดสิบเจ็ด stamina เจ็ดสิบเก้า แต่ผมจะอัพแบบผมครับ เมื่อกี้ถ้ากด auto เก้าสิบสอง แต่ถ้าแบบผม เก้าสิบเอ็ด แต่ไส้ในมันสุดครับ ผมแนะนำเลยครับ สี่ สิบสี่ สิบสาม สิบสอง ครับ speed ต้นของสมวิวก็จะเป็น เก้าสิบเก้า เดี๋ยวจะพาไปดูค่าพลังรวม boost ด้วยนะครับ กด proceed ไปแล้วก็ confirm ไปครับ โอเค ตรงนี้ก็จะตันที่ เก้าสิบเอ็ด ไปดูค่าพลังไส้ในของ ซัมเมอร์วิวครับ ดูครับ ถ้าแบบผมนะครับ ผมว่าเรตติ้งรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ Attacking Awareness นะครับ อันนี้จะเพิ่มเกมรุกด้วยนะครับ ถ้าอัพแบบผมนะครับ ถ้าไม่ไม่ไม่อัพแบบผมมันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าโอเคนะครับ ถ้าอัพแบบผมมันจะเพิ่มการหาช่องนะครับ ก็คือ Attacking Awareness อยู่ที่ แปดสิบ เลยทีเดียวครับ ball control นะครับ Dribbling Tight Possession อยู่ที่ แปดสิบห้า แปดสิบเก้า แปดสิบ อันนี้ low pass และติด pass ไม่ใช่จุดเด่นของซัมเมอร์วิวอยู่แล้วครับ Finishing นะครับก็พอใช้ได้นะครับ เจ็ดสิบสาม ดูครับ speed นี่บอกเลยอัพ Dexterity เป็น สิบสาม มันจะได้ speed ต้นแล้วก็เกมรุกด้วยครับ speed อยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ Acceleration นะครับ speed ต้นอยู่ที่ เก้าสิบเก้า แล้วก็จะเพิ่ม balance นะครับ ถ้าไม่อัพแบบผมมันจะ balance อยู่ที่ แปดสิบเก้า แต่ balance ถ้าแบบอัพ Dexterity เพิ่มเป็น สิบสาม ก็จะเป็นอยู่ที่ เก้าสิบ บอกแล้วพลิ้วๆเลยครับ แล้วก็ stamina นะครับอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับค่าพลังรวม boost แบบ ที่อัพ auto ใครจะอัพ auto ก็ได้แต่มันจะผมว่ามันจะไม่ไม่สุดเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยแนะนำให้อัพแบบผมดีกว่าครับ ให้อัพ สี่ สิบสี่ สิบสาม สิบสอง โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนักเตะเพชรตมในตำแหน่งปีกขวา ซัมเมอร์วิวบอกเลยว่าเป็นอะไรชั้นดีนะครับ ถ้าสมมติว่ามีนักเตะเพชรในตมคนไหนไม่ฟิตก็แนะนำคนนี้เป็นตัวจะเป็นตัวสำรองหรือตัวจริงก็ได้นะครับ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวา โอเคนะครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่กำลังทำ full เพชรในตมอยู่นะครับ หรือสร้าง ไอ ดี ใหม่อยู่ ก็สามารถเอานักเตะที่ผมแนะนำไปลงทีมเราได้นะครับ โอเคนะครับสกิลนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ